บุกเข้ามาครับผม เพื่อมาหาหนูนี่แหละครับ <laughs> หญ้าหกอู้ยังแอวนี่หญ้า นี่ทางใดนี่ครับเอ้ยอยู่ครับหลังนี้ครับ จะได้ผลงานแตกโตถึง10หรือเปล่าครับวันนี้ครับผมหลังนี้ยังไงครับเอาบ่ครับโอ้โหหลังนี้ยังไงครับผม ไหนครับพี่น้อง ตายกึ่งจึงอยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมทั้งไม้ทั้งเก้าครับผมเข้ามาติดตามสันหาเลาะทุ่งนาครับผมเมื่อนี้ก็จะพามาหาอยู่หากินอีกเป็นเช่นเคยแหละครับ อาชีพเก่าอีกแล้วครับหาหนูครับผม หัวเสือครับ ล็อตสุดท้ายแล้วครับเหลือเท่านี้แหละครับผม <laughs> ใส่ไปทีละบ่ถึงเครื่องขวดครับขวดน้อยครับก็ถึง100 ซีซีครับผมก็ได้ก็เพราะได้อยู่ได้กินนี่ครับสูตรนี้ครับ สูตรหาครับผม สูตรล่าสุดแต่ยังบ่ได้เอ็ดคลิปออกไปนะครับสูตรนี้เก็บไว้ครับผม ขึ้นฟ้าขึ้นฝนไม่ละครับพี่น้องโอ้ยตกเมื่อคืนก็ตกเมื่อวานก็ตกบ่แห้งแห้งเมื่อคืนก็ตกแห้งครับผม สูตรนี้จะเฮ็ดผลงานได้ดีส่ำใดครับผมถึงน้ำฝนก็รอบที่แล้วได้21ตัวครับล็อกนี้ครับผม ไม้เก่าๆยังอยู่ครับต้นไม้ต้นนั้นครับผม มาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม มาหาอยู่หากินครับ นี่มีการดักครับผมดักแอบทางครับ เดี๋ยวเขาก็ฉีด สีหัวเสือลงไปครับผม ที่การเก็บง่ายๆครับผมแบบเรียบง่ายครับ ไม้ดีอยู่แล้วครับผมไม้เก่าครับผมก็เพราะมีห้อยอยู่ เดี๋ยวจะมารุ่นน้ำกันมืออื่นเศร้าครับผมคือนี่โบมาดอกมาอื่นเศร้าเลยครับนี่ ก็เพราะมีห้อยแลนห้อยกัดอยู่ก็บ่ไม้มันไดครับแต่ตรงก็ดีอยู่ครับผม อื่นยังมาติดตามผลงานน้ำกันครับอื่นเศร้าครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดักหนูก่อนครับตอนนี้ฝนกำลังจะมาครับพี่น้อง <laughs> มือตึ๊บมาเลยครับผมสูตรนี้จะเฮ็ดผลงานได้ดีทำใดครับผม ติดตามกันมื้อเช้าครับผม พบกันมื้อเช้าครับ FC ทุกท่านครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับผมนี่ ว่านกับฝนกับบ่ตกครับผมมามืดล้อมอ้อมไปอ้อมมาอยู่ครับบ่ตกครับ ปลอดภัยครับมื้อนี้ครับผม <laughs> แต่ก็ย่างมาเก่าครับทอทางฝนตกทุกมือครับเละอยู่นี่ครับทำกลางจืนแฉะยังไงครับผม ไปติดตามผลงานกันเลยครับผมเช้านี้ครับผมกับ หัวเสือสูตรหาครับผมว่าจะได้ผลงานมากหน่อยเท่าใดนะครับเนาะติดตามผลงานไปน้ำกันเลยครับผมหมายเก่าหมายเดิมครับผมหมายหมานครับ หมายได้21ตัวครับผมได้21ครับ มารอบหลังมาได้5โตครับผม <laughs> รอบแรกมาดัก10กว่าหลังได้11โตครับ14หลังได้11โต ก็มาดัก ลงอยู่จุดเดียวได้21แล้วก็มา เพิ่งหลังนี้จังไดมีหนูบ่ครับ เอ้า ลั่นอยู่ครับพี่น้อง มาอยู่ครับโอ้โหครับผม นี่ครับผม เข่าครับพี่น้อง มาอยู่ครับทางออกมาเลยครับผม โอ้ยพลาดครับพี่น้อง หลังแรกก็บ่ได้ซะแล้ว หลังนี้ก็บ่เข้าครับพี่น้อง เงียบครับโอ้ยขออนุญาตเก็บกันครับ ลุ้นกันต่อครับผม หลังแรกมันกันลั่นอยู่ครับผมหลังแรกหลังช่วงท้ายๆแล้วครับผม <laughs> แต่ว่าเขาเข้ามาข้างหลังมันครับผม น้ำก็ท่วมหมดแล้วครับฝนตกครับ ขี้ได้ยักโตครับมองไม้หากินไก่หายากว่านฝนก็สิตก ดักฟ้าเข้ามือได้ยังไงครับ หลังนี้เอาบ่เอาครับผม หลังนี้ก็บ่เอาครับผม โอ้เงียบครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม งานก็ยังบ่มีหรอกครับผม โอ้จังไดนะครับพี่น้องวันนี้ครับผม มาจะได้กินบ่นี่ครับ หลังนี้จังไดนี่ครับ เอ้ยเรียบร้อยครับนี่ ไม่คุยหาแหลกอยู่ครับผม อยู่แล้วครับหลังนี้ครับผมโอ้โห งามๆอยู่ครับผม กับเป็นไงกันเลยครับผมรุ่นๆครับผม มาแล้วครับตัวแรกครับลันหลังที่สองครับ ลันหลังแรก <laughs> ฟ้าว ลันมาถึงหนู หกขึ้นอย่างนี้ครับผมเสียวงูขึ้นอย่างนี้ยาง <laughs> หกโคตร หกก็ต้องบุกเข้ามาครับผม เพื่อมาหาหนูนี่แหละครับ <laughs> หญ้าหกยังแอวนี่หญ้า นี่ตั้งใดนี่ครับเอ้ยอยู่ครับหลังนี้ครับ บักแอวฮักครับผม เรียบร้อยครับ อยู่ครับ มาแล้วครับผมสองแล้ว นี่ กำลังงามๆอยู่ครับผม สองแล้วสองแล้วครับผม โอ้โหมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาปลาหกนี่แหละครับ <laughs> หลังนี้เอาวะหลังนี้เอาวะครับโอ้โหหลังนี้ หลังนี้ไม่เข้า เขาก็เก็บแล้วครับ ผมก็เก็บนะครับพี่น้องเนาะ วันถ่ายดักไว้ ได้อยู่บ่หลังนี้ได้อยู่บ่มีอย่างบ่ โอ้ดักฝ่าว่านี่เงียบครับผม เรื่องกันต่อทั้งไม้น้ำแฉะนี่แหละครับผม <laughs> น้ำท่วมหมดแล้วครับผมฝนตกเป็นอาทิตย์ครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าใส่ไปหม่องไหนครับ มาลุ้นน้ำกัน ใส่ไปกับน้ำเลยครับผม มีโขกอยู่โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้โหยักษ์ใหญ่ครับนี่ยังไงครับพี่น้องโอ้โหยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ มีโขกอยู่นี่ครับผม ทางก็ดีนะครับ มาแล้วครับ3ครับพี่น้อง โอ้โหยักษ์ใหญ่ครับผม ต่อครับผม น้ำครับน้ำทั้งนั้นแหละครับนี่พี่น้อง หลังแรกครับผม หลังแรกนี่โตบ่ครับมันเป็นน้ำหมดครับผม โอ้หลังแรกไม่เข้านะครับผม ยัดเก็บครับ หมายก็หมายปลา66รุ่นกันไปเรื่อยๆครับผม จะได้ผลงานแตกโตถึง10หรือเปล่าครับวันนี้ครับผมหลังนี้ยังไงครับเอาบ่ครับโอ้โหหลังนี้ยังไงครับผม ไหนครับพี่น้อง ตายกึ่งจึงอยู่นี่ครับพี่น้อง4ครับ เข้าหาครับผมได้4ครับ มันไหนครับ ยังงามอยู่ครับผมมากำงามครับพี่น้อง หาแล้วครับ4ครับผม4แล้วครับ ดักหนูว่าปัญญางใส่เบ็ดครับพี่น้อง <laughs> ลุยน้ำเลยล่ะครับผม ยังไงครับหลังเอาพนอนี่ครับ ทางกับพ่อมีอยู่ด้วยครับหลังนี้ ยังไงครับนี่ เชือกก็ตึงครับเลยครับพี่น้อง วานปลาไหลกินเบ็ดครับเอาอยู่ครับพี่น้องนั่นมันเป็นจังซี่ตัวนี้ครับตัวที่หามาเลยแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับหลังนี้ หาแล้วครับผม ต่อเรื่อยๆจังนี้โอ้ทางงามเลยครับนี่เพราะมีทางห้อยแลเป็นร่องเลยครับผมแต่บ่เข่าครับ บ่เข่า บ่ เข่ามันต้องลั่นครับพี่น้อง ลั่นเรียกว่าห้อย กลิ่นห้อยลากนะครับเนาะ หนูถ้ามันเข่ากับดักเขา ต้องมีห้อยผิดสังเกตครับ หนูมาเข่าครับถ้าหนูเข่า ถ้ามีห้อยมาแทะกินหรืออย่าง มันบ่ลั่นก็ว่าไปอีกอย่างครับ บ่มีการล่องรอยอหย่างเลย แสดงว่าหนู บ่มาเลยบ่มีโตแล่นมาครับผม อยู่เดี๋ยวก็อยู่ซื่อครับผมขออนุญาตเก็บ โอ้ยจังไดเนาะนี่ครับไต่มาละหาครับพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เงียบครับพี่น้อง มาต่อครับผม ดักใกล้ๆกันนี่แหละครับผม เอาอย่างนี้ครับพี่น้อง ขึ้นไปยืดทึ่ง โอ้ มุนอุ้ย มุนอุ้ยปุ้ยครับพี่น้องโอ้โห โอ้ ได้แต่หางครับถือหางครับพี่น้องโอ้โหขาดครับหางขาด เสียดายครับเมื่อคืนบ่ได้มายามนะครับผมโอ้โหเข่าหางครับพี่น้อง จบเลยครับผมบ่ได้โตครับผมได้แต่หางครับ <laughs> บ่ได้หนูได้แต่หางหนูโอ้ยหามเอ้ย <laughs> กินหางหนูเหรอหนูบ่กินกินหางครับ อ๋อหลังนี้เขาครับผม นี่ถ้าหนูมันเข่ามันต้องเป็นจังซี่ครับพี่น้อง นี่ลันบ่ถือครับนี่เห็นบ่ ทันได้แต่ขี้หยาครับ หนูไหวพริบทันครับผมโดด หนูยังพอหลงเหลืออยู่ด้วยครับพี่น้อง อ่ะดูกันลังนี้ครับโอ้โหเป็นไงครับลังนี้ครับผม เรียบร้อยครับผม หนูน้อยครับลังนี้ครับผม เอ้ย ดูครับพี่น้องน้อยครับตัวนี้6ครับ เข้าไปแต่ไหนเลย ลั่นไปเท่าไหร่6นี่ก็9แล้วครับผมเข้า9ได้หนู6ครับ ปลานะครับผม มานี่ครับผม โอ้เลาะขั้นไปหุ่นแล้วครับผม โอ้เกือบหอดต้นไม้ครับ ให้โดนน้ำกันครับล็อก อีก2ล็อกสุดท้ายครับผม จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับโอ้โหเงียบครับผม รอบนี้จะกำจัดหนูได้ยักโตครับผม ตอนนี้มาแล้ว6ครับผมแต่ว่ากลับยังไม่เบิด เอา ยังนี่ครับพี่น้อง อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับ อยู่ อนุญาตจัดการครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ยักษ์ใหญ่ตัวครับผม ภาพสวยๆงามๆครับผม ผลงานครับ 7แล้วครับผม หมายยังไม่หมดครับพี่น้อง ยังเหลืออีกหลายครับเดี๋ยวฝั่งโน้นอีก 3-4 หลังครับ ฝั่งต้นผือนะครับผม ต้นผือต้นทูบครับ อาทิตย์กำลังขึ้นครับพี่น้อง7 โมงอะครับผม รุ่นน้องกันเรื่อยๆครับผมหมายนี่ตัวที่8ยังมาห้าบ่นอได้เวลา7โอ้โหเรียบร้อยครับหลังนี้ครับ นอนอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่8แล้วครับผม ตัวที่8มาแล้ว ทางไม่ค่อยดีเดี๋ยวครับนี่มีแต่ห้อยคุยหากินครับเหมือนมันอพยพขึ้นมาจากน้ำครับผม เลยดักครับ ห้อยคุยหากินแต่โอมาครับ กลับยังอยู่ครับบอลันมายังครับผมแสดงว่าหนูตัวนั้นหรือเปล่า โอ้ ย่างจนเมื่อยครับพี่น้องฮะออกหากินก็ได้มาเมื่อใดก็ได้ ย่างเมื่อยทุกรอบกับฝนก็ตกดีตกหายหลังนี้จังได โอ้จังสีได้ไหมครับพี่น้องมาแล้วครับ ขึ้นมาได้มาหยาดหลังย่านฝนมาขึ้นก็ได้ เอาอยู่แล้วครับ มาแล้วครับผม ตัวที่9แล้วครับ ได้ว่า10 ตัวบ่แล้วครับเมื่อนี้ครับผม โอ้10 ตัวกินยากอยู่เด้อครับพี่น้อง เวลาจะกินง่ายๆแล้วเนี่ย10 ตัวรอบที่แล้วได้ไปหาเองครับผม โอ้ บ่เข้า ห้อยขวดหากินครับก็ดักว่านกับฝนมีตกพร้อมก็เลยดักเมืองส่งมาหนูมันสิขึ้นมาหากินทางนี้ครับ หลังสุดท้ายของล็อกนี่ครับผม เงียบครับผม ไปฟังผลต่อครับ 2-3 หลังสุดท้ายครับ ปุ่งไว้ในยอดงามๆครับพี่น้อง บุ้งก็ได้ รุ่นกัน เบิดแล้ว ได้ว่า10 ตัววะครับเมื่อนี้ครับผม ล็อตสุดท้ายครับผม สามหลังสี่หลัง เอา10มาแล้วครับผม นี่10ครับงามครับตัวนี้ โอ้โห10แล้วครับผม โอ้มาแล้ว10แล้วครับมือนี้ครับผม โอ้ อีกหลังหนึ่งบ่ครับนะ นี่ก็เงียบกับห้อยคุยหากินนี่ครับเลยดัก เพราะว่าหนูเข้าฤดูหน้าฝนแล้วเนาะ มันจะเข้าฝนแล้วครับเพราะหนูมันจะแลนบ่ค่อยเป็นทางเท่าใดครับผม ห้อยยับยับเขาก็ดักเลยล่ะครับ ดักทรงไว้นะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวมันก็ถือเองครับแต่มีหนูมานะ หาคุยหากินจังสิ แต่มันมามันก็จะกินครับผมได้เข่ากลับห้อยอีกอะ แล้วเบิดแล้วครับผม นี่ห้อย มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาครับผม โอ้โหนี่ครับผมนี่แล้ว งามแล้วครับผม มารอบใดก็ได้กินนี่ครับหัวเสื้อ รุ่นนี้ครับผม เป็นตัวล่าสุดครับผม บ่ผิดหวังครับ เขาดีอยู่ครับผม ใช้ได้ครับผม ดักไม้เก้าไม้เดิมก็ยังเก็บผลงานได้ บ่ผิดหวังครับ รอบนี้ได้10ครับผมเข้าไปน่าจะว่า10 13 14หลังครับผม ได้10โตครับ ก็ถือว่าโอเคเยอะนะครับผม40 40 43 44หลังครับผมกับดักครับผม หนู10โตครับผลงานเมื่อนี้ครับผม มาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาครับผม ก็จะลืมกดติดตามกดกระดิ่งก็จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆจากพันสันนะครับเนาะหรือว่าสันหาเลาะทุ่งนาเลยครับผมกราบลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมภาพสวยๆงามๆจากหนูนาครับผมครับสวัสดีครับผม ร้อน